สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะครับวันนี้อยู่กับผมโชโอมิกภพนะฮะคนเดียวเพราะว่าคุณแม่เต๋าเดินทางไปต่างประเทศนะฮะไปอยู่กองของมิสเอิร์ธนั่นเองนะครับเดี๋ยวคุณแม่คงจะมีกระแสของวงการนางงามของเวทีมิสเอิร์ธมาฝากกันอย่างแน่นอนเพราะคุณแม่บินไปที่ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับสองสามวันนี้จะอยู่โอมก่อนนะฮะแต่ก็ยังคงมีข่าวสารอัปเดตนะฮะแซ่บๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับช่วงแรกนี้นะคุณผู้ชมนะครับอ่ะอยู่เป็นเพื่อนกับโอมเหมือนกันนะสำหรับ ทเวนตี้ทู เอช วาย นะครับที่จะมาบำรุงผิวหน้าเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสมผสานไปด้วยนะฮะทางด้านของวิตซีพลัสไฮยาลูรอนแล้วก็คอลลาเจนนะฮะที่จะช่วยหน้าของคุณเนี่ย ใสมากยิ่งขึ้นรอยแดงรอยดำรอยสิวต่างๆที่ไปแกะแคะเกาต่างๆครับจะหายไปหมดเลยนะครับตัวนี้คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางก็จะใช้ได้นะครับเพราะเป็นเวชสำอางนะคุณผู้ชมนะครับใช้แล้วปลอดภัยแน่นอนเพราะตัวนี้นะครับอมเนี่ยได้ทดลองใช้เพราะเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคุณผู้ชมใช้นิดใช้หน่อยเนี่ยสิวเริ่มเห่อะแล้วแต่พอลองมาใช้ ทเวนตี้ทู เอช วาย เนี่ยเราสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เห็นผลจริงนะ ตื่นมาเนี่ยหน้าเราจะมีการแบบเหมือนว่านุ่มขึ้นอ่ามีการนุ่มขึ้นแล้วเราจะรู้ว่าหน้าเราเนี่ยจากที่มันกั้นกล้านแห้งๆเนี่ยตึงๆเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นเพราะมันผสมของไฮยาลูรอนไปด้วยนะครับครั้งแรกเห็นผลใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวแห้งไวต้อง ทเวนตี้ทู เอช วาย นะครับอ่ะวันนี้นะฮะมาเลยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นหนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยกันนะฮะใช้ได้นานนะหนึ่ง หนึ่งขวดเนี่ยถ้าเราใช้กันจริงๆนะโอ้โหถือว่านานเหมือนกันนะหนึ่งขวดราคาสามร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ลดแล้วนะครับแต่ถ้าคุณซื้อโปรวันนี้ซื้อสามขวดนะคุณผู้ชมเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหรือว่าใครอ่าใกล้จะเทศกาลแล้วเนาะอยากจะซื้อไปแจกเป็นของขวัญวันปีใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเป็นไอเดียใหม่ๆเนาะเสนอให้ซื้อโปรเซ็ตชุดใหญ่เลยห้าขวดแถมฟรีหนึ่งขวดราคาเดิมเลย สามพัน กว่าบาทไม่ขายนะจ๊ะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองกับ ทเวนตี้ทู เอช วาย ครับนี่เลยส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นแบบนี้ต้องรายการเรารายการเดียวโทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า เบอร์ด้านล่างครับหรือว่าที่ ไลน์ แอท ทเวนตี้ทู เอช วาย นั่นเองจ้า นะครับ มานะฮะเริ่มต้นกันในวันนี้เลยยังคงอยู่กับกระแสของแจ็คสัน หวังหรือว่าพี่แจ็คของเรานั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็มีประเด็นดรามงดราม่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับล่าสุดเองเนี่ยทางด้านของเพิร์ธนะฮะวรินทราเองก็โดนเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นลัคกี้แฟนหรือว่าล็อกกี้แฟนกันแน่นะครับประเด็นนี้ครับดราม่านะฮะเป็นควันหลงเลยนะฮะจากคอนเสิร์ตแจ็คสัน หวัง MAGICMAN World Tour สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมเมื่อศิลปินแจ็คสัน หวังหรือว่าพี่แจ็คของเราเนี่ยนะครับเดินทางมาเลือกผู้โชคดีจากในกลุ่มผู้ชมขึ้นไปเป็นลัคกี้แฟนชมการแสดงถึงข้างบนเวทีเลยจนหลายคนกรี๊ดหนักมากแต่ภายหลังกลายเป็นดราม่าครับคุณผู้ชมนะเมื่อชาวโซเชียลเนี่ยขุดคลิปเจอข้อความพร้อมกับกระหน่ำถามนักแสดงสาวคนหนึ่งชื่อว่าสาวเพิร์ธเนี่ยนะครับกลายเป็นลัคกี้แฟนหรือว่าล็อกกี้แฟนกันแน่ ซึ่งงานนี้นะครับในเวลาต่อมาเองคุณผู้ชมครับเพิร์ธเองฮะได้มีการชี้แจงผ่าน Twitter บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงแฟนคลับที่ไปร่วมชมเท่านั้นพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีการใช้อภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็มีการเปิดใจกับทีมนักข่าวนะฮะบอกว่ามั่นใจเลยแล้วก็ยืนยันบริสุทธิ์ใจรันคิวต่อแถวไปพร้อมๆกับทุกคนจริงๆค่ะไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นแต่อย่างใด ในฐานะที่เรารู้จักไม่ได้รู้จักทีมงานของพี่แจ็คสันเลยรวมถึงโพสต์ชี้แจงใน Twitter ว่า ประเด็นว่าไปล็อกหรือว่าใช้อภิสิทธิ์โน่นนี่นั่นบอกว่าไม่จริงนะครับเพราะชาวโซเชียลยังคงสงสัยนะคุณผู้ชมครับสงสัยอะไรสงสัยประเด็นที่มีแชทข้อความที่บอกว่าน้องใส่กางเกงสีม่วงนะฝากเล็งไว้ด้วยซึ่งหลายคนสงสัยว่าคู่สนทนาในแชทด้วยกันเนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งในสตาฟหรือเปล่าเอออาจจะเป็นคนที่ล็อกคิวให้หรือเปล่าอันนี้ชาวเน็ตสงสัยนะครับผมไม่ได้สงสัยนะครับเอาล่ะเมื่อมีข้อสงสัยมีคำถามขึ้นในโซเชียลแบบนี้แล้วชาวเน็ตตั้งคำถามแบบนี้แล้วล่าสุดนะฮะเจ้าของแชทคู่สนทนาอ้าวอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นสตาฟหรือเป็นใครกันแน่เจ้าของแชทนะครับออกมาโพสต์ออกมาพูดเลยนะครับเป็น คำพูดที่มีการชี้แจงบอกว่าขออนุญาตชี้แจงประเด็นโพสต์ที่เราลง ไอ จี ที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะย้ำนะคะว่าเราไม่ใช่สตาฟของคอนเสิร์ตจริงๆค่ะก็น่าจะเป็นนะฮะคู่สนทนากับสาวเพิร์ธกันน่าจะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ผมไม่รู้นะ ออกมาชี้แจงแบบนี้ยืนยันว่าไม่ใช่สตาฟ แต่ชาวเน็ตก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไม แหมมันถึงมีแบบนั้นหรือเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนไปเยอะมากนะฮะสำหรับ อากาเซ่ที่ไปร่วมให้กำลังใจกับแจ็คสัน หวังนะครับในงานคอนเสิร์ตแจ็คสัน หวัง MAGICMAN World Tour สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะฮะโอ้โหแฟนคลับก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งนะฮะนอกจากจะมีอากาเซ่นะครับแล้วเนี่ยเหล่าบรรดาศิลปินนะครับในคนบันเทิงของไทยเราเนี่ย ก็เป็น เอฟ ซี เหมือนกันนะเป็นอากาเซ่เป็นหนึ่งในที่ไปร่วมชมคอนเสิร์ตกดบัตรเหมือนกันนะฮะแต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีดราม่าอย่างสาวเพิร์ธเองโดนดราม่าอีกคนหนึ่งนะย้อนไปก่อนหน้านี้ดาวพิมพ์ทองคุณผู้ชมดาวพิมพ์ทองเนี่ยเคยออกมาเปิดเผยในโลกโซเชียลว่าเธอเนี่ย ได้ใช้ความพยายามจนสามารถกดบัตรคอนเสิร์ตนะฮะแจ็คสัน หวังที่นั่งเนี่ย หกพันห้าร้อย บาทมาครอบครองได้ซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องปกติทั้งยังกล่าวชื่นชมด้วยซ้ำที่ไม่ใช้นะครับเรื่องของเส้นสายอภิสิทธิ์อะไรต่างๆที่เป็นคนดังเนี่ยในการกดบัตรนะฮะกระทั่งปรากฏภาพนี้ออกมาเลยทำให้หลายคนตั้งสงสัยว่าตั้งข้อสงสัยแบบนี้ว่าเธอเนี่ยจะใช้อภิสิทธิ์ดาราเหมือนกับกระแสข่าวร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งในเวลาต่อมาครับดาวพิมพ์ทองได้มีการปิดคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ก่อนจะทวิตข้อความว่าขอโทษทุกคนด้วยนะคะหลังจากที่ข้อความดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยว่าเอเอตอนแรกบอกว่ากดด้วยตัวเองโน่นนี่นั่นต่างๆแต่ทำไมเหตุไฉน ถูกโยงว่าใช้อภิสิทธิ์คนดังในวงการบันเทิงได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดาวพิมพ์ทองในโชว์รูปคู่แจ็คสัน หวังนะรูปที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะถูกโยงอภิสิทธิ์ดาราไปคราวนี้เองนะฮะหลังจากที่กระแสดราม่าผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อยปรากฏว่านะฮะ บางส่วนก็ไป โยงว่าอ้าวดาราคนนี้กลุ่มนี้ใช้อภิสิทธิ์จริงหรือเปล่าแต่ก็มีบางกลุ่มที่เขาเนี่ยนะครับใช้ความสามารถแล้วก็ ใช้ชีวิตเหมือนอากาเซ่ทั่วไปอะแบบปกติอะที่ไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์ไม่ได้มีอะไรโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับอากาเซ่เองเนี่ยแห่ชื่นชมนะครับอวยยศดาราสาวนะครับอีกหนึ่งคนคือคุณเจี๊ยบ พิจิตราครับนะฮะสาวภรรยาสาวของคุณบอยพีซเมเกอร์เนาะนะครับบอกว่าอวยกันเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าโดยก่อนหน้านี้เนี่ยบอยพีซเมเกอร์เองครับได้มีการโพสต์รูปภาพภรรยาถือบัตรในคอนเสิร์ตนี่ภาพนี้เลยของแจ็คสัน หวังนี่แหละงานเดียวกันพร้อมทวิตข้อความว่าเอ็นดูความกดบัตรเองไม่ใช้เส้นเอ็นดูความขโมยเสื้อฉันไปใส่นี่นะฮะได้มายังไม่ได้ใส่เลยแล้วก็เอ็นดูนกเจี๊ยบบอกว่าจะกดบัตรด้วยช่องทางธรรมชาติด้วยให้เหมือนกับนกเซกคนอื่นๆรักนางไหมล่ะนี่นะครับหลังจากนั้นโพสต์คุณบอยพีซเมเกอร์โพสต์ทวิตไปปุ๊บเนี่ยนะครับคนต่าง retweet แล้วก็ร่วมว่าส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมนะฮะสำหรับคุณเจี๊ยบ พิจิตรานั่นเองนะฮะกับการชมคอนเสิร์ตของแจ็คสัน หวัง World Tour ในครั้งนี้นะฮะเออแต่ว่างานนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่อ่านไปมันจะเป็นสาวเพิร์ธดาวพิมพ์ทองอะไรต่างๆเนี่ย จะกดธรรมชาติอย่างที่บอกไปหรือเปล่าเรือจะมีเส้นสายจริงๆแต่ว่าดราม่าทำไมไปโยงสองคนนั้นโดยแบบว่าโยงโดยชนิดที่ว่า โดยชนิดที่ว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าไม่ต้องคิดเยอะมันเหมือนแบบโยงโดยที่รู้ๆกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเห็นในใน TikTok กับใน Twitter เขาก็พูดกันอยู่นะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะสาวเพิร์ลมาชี้แจงและส่วนดาวพิมพ์ทองก็ยังไม่ได้มาชี้แจงอะไรนะครับส่วนสาวเจี๊ยบ พิจิตรากดด้วยช่องทางธรรมชาติชอบคำว่าช่องทางธรรมชาติมากเลย <laughs> เหมือนเป็นการหลบหนีออกต่างประเทศยังไงไม่รู้นะฮะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนนะครับขอบคุณนี่สำหรับใครที่อยากจะดูแล เกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้าอุ้ยอันนี้หมดละนะครับอ่ะไม่เป็นไรยังเหลืออยู่นะครับดูแลผิวหน้านะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรอยแดงรอยดำรอยสิวนะที่เราไปแกะไปเกามันเนี่ยนะฮะตัวนี้โอ้ยซึมแล้วก็กลิ่นหอมมากนะครับตัวนี้ไม่ใส่น้ำหอมเยอะนะแล้วก็ซึมไวแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะแป๊บเดียวใครที่มีปัญหากับเรื่องของผิวหน้าแห้งตึงหยาบกร้านไม่อิ่มฟูตัวนี้ผสมผสานไฮยาลูรอนและรวมถึงคอลลาเจนไปด้วยนะครับและที่สำคัญบอกแบบนี้ว่าถ้าใครใช้แล้วสกินแคร์เซตเก่าไม่ต้องทิ้งนะครับใช้ร่วมกันได้ผสมผสานกันได้เพราะตัวนี้เป็นเวชสำอางผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับหนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร คุณผู้ชมครับกับ ทเวนตี้ทู เอช วาย นะฮะวันนี้หนึ่งขวดราคาเดิมเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายนะครับวันนี้จัดเลยหนึ่งขวดเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะแล้วมีโปรเซตนะฮะซื้อสามขวดราคาเดิมเกือบ สองพัน ถามว่าขายไหมอยากขายนะแต่ว่าไม่ขายสามขวดวันนี้ลดเลยในรายการเราเหลือ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเซ็ตชุดใหญ่อีกนะฮะซื้อ ห้า แถม หนึ่ง เท่ากับ หก ราคาเดิมคุณผู้ชมรู้ไหมราคาเต็มๆเท่าไหร่ สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะทีมงานบอกไม่ขายขายไม่ได้มันแพงไปวันนี้ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองในรายการเม้าท์มันคันปากส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นโทรเลยเบอร์นี้กับ ยี่สิบสอง เอช วาย นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ แอท ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ากรณีนะฮะ ความชื่นชมเต็มที่เดินทางมาถึงฝันสำหรับสาวคนนี้ที่ได้ทิฟฟานี่ สองพันยี่สิบสอง ไปเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันพักไปครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ